안녕하세요, 엄마. 반찬 돼요? 반
담아주세요. 새우 먹고 싶어요.
ไปไปพันแถไปไปพันแถโอ้เลยโคกโอ้ยเบรกไม่ทัน สวัสดีค่ะพบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันแรกนะคะ ที่เราจะมาเก็บผักที่เราปลูกในเฮาส์เอาไปขายนะคะทุกคน ก็ยอดนะคะสั่งซื้อเข้ามาถล่มทลายเลยค่ะ ยอดสั่งซื้อเยอะมาก ต้องขอขอบคุณก่อนนะคะ ขอบคุณอ่าพี่ๆน้องๆนะคะ ที่อยู่เกาหลีนะคะ ที่อยากกินผักที่พวกเราปลูกกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แต่ว่าผักนะคะไม่พอเลยค่ะ เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ มีแค่นี้แค่นี้นะคะขายได้ไม่กี่คนก็หมดแล้วค่ะ ลูกค้ารับลูกค้าได้ประมาณสิบคน เพราะว่าแต่ละคนไม่ได้สั่งกันกำเล็กๆแบบนี้นะทุกคน บางคนสั่งเป็นกิโล อย่างอันนี้นะคะ ก็สั่งเป็นกิโลกิโลนะคะ ดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มาอุดหนุนกันอีกครั้งในปีนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาทุกคนมาเก็บผักสวยๆงามๆกันนะทุกคน มาเริ่มเก็บผักกวางตุ้งกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ ผักกวางตุ้งก็เก็บให้หมดเลยค่ะ ลูกค้าสั่งหมดเลย คงได้อยู่ค่ะ ประมาณสามกิโลแถวนี้ค่ะ เขาขายไปแล้วประมาณสามกิโลผักกวางตุ้ง ขายไปสามกิโล ผักกาดหินอีกสามกิโล วันนี้จะมาขายอีกค่ะ ก็เก็บวันนี้ก็คงบางเลยค่ะ <laughs> แล้วซอก็จะปลูกใหม่นะคะ เอาไว้กินด้วยแล้วก็เอาไว้ขายค่ะ ขายได้ทีละห้ากิโลสิบกิโลพอแล้ว กวางตุ้ง ลูกค้าก็เยอะเยอะนะคะ สั่งเข้ามาลูกค้าในเกาหลี ใครปลูกผักไทยขายในเกาหลีก็ไม่ใช่แค่ซอคนเดียวที่ได้ขายนะคะ ใครก็ได้ขายค่ะ ได้ขายหมดเลยค่ะ ที่เป็นแม่ค้าขายผักในเกาหลีนะคะ เพราะว่า ลูกค้าเยอะกว่า เขาเรียกว่าคนซื้อเยอะกว่าคนขายอะค่ะ ก็คือ อืม ใครปลูกอะไรก็ได้ขายค่ะที่เกาหลีอะ แล้วถ้ายิ่งขายไม่แพงนะ ยิ่งยิ่งลูกค้าเยอะค่ะ คราวนี้จะมาเก็บผักกาดหินต้นอ่อนนะคะ ไม่แก่ค่ะ กำลังพอดีกินเลยนะคะ แซ่บเลยล่ะค่ะทุกคน กินกับป่นกับแจ่ว กับน้ำพริก เอาไปคั้นส้มผัก ได้หมดอร่อยมากค่ะ เอาไปกินกับหมูย่างก็ได้ ได้หมดเลย ขนมจีนลาบเลิบ อาหารอีสานซุปหน่อไม้ แซ่บค่ะ ของโปรดซอนะ ผักไอ้ตัวเนี้ยซอปลูกทุกปี เพราะว่าซอนะชอบกินนี่นะคะดูงามต้นอ่อนๆเลยค่ะ กรอบๆเลยค่ะทุกคนดู ไม่เหนียว เนี่ยค่ะ กรอบยันรากค่ะ หอมมากทุกคนแม่ย่าทำอาหารอยู่ในครัวค่ะ แล้วมันก็จะมีพัดลมดูดกลิ่นนะคะ มันก็พัดลมดูดดูดกลิ่นอยู่ตรงหน้าซอเลยนะคะ กลิ่นมันก็จะ ปลิวเข้ามาในเฮาส์น่าจะผัดลูกชิ้นมั้งคะ กลิ่นมันหอมเหมือนผัดลูกชิ้นเลยค่ะ ผัดลูกชิ้นโอเด้ง ลูกชิ้นเกาหลี กำลังทำเครื่องเคียงกันอยู่ค่ะ ทำกับข้าวขายตอนเที่ยง ทางนี้ก็ยังไม่กินข้าวเช้าเลย ได้กินกับข้าวแล้วหิว นี่นะทุกคนแล้วก็สะบัดอย่างนี้นะจ๊ะ สะบัดลงมา อันนี้มันไม่ค่อยมีแล้วแหละ จะเก็บออกหมดแล้ว ถ้ามันมีใบเหลืองๆ ไม่สวยมันก็จะหล่นลงมาเยอะๆ แล้วก็ดึงออกค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ ผักกาดหินค่ะ อร่อย เอาใบเหลืองๆออกนะคะ อ่ะ เก็บอีกค่ะทุกคน กว่าจะได้หนึ่งกิโลก็ เยอะอยู่นะคะ เพราะว่าต้นมันเบาค่ะ ต้นมันเล็กนะคะ ต้นมันเล็กแล้วมันก็จะเบา พอมันเบามันก็ เก็บหมดสวนเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาแล้วก็เขย่า เอามาแล้วแม่ย่ามาแล้ว แม่ย่ามาแล้วทุกคน <laughs> 안녕하세요, 엄마. 반찬 해요? 반찬 해요? 냄새 좋아.
냄새 좋아?
<laughs> 네. 배고파요. 배고파요. 이따 밥 먹자, 서연.
มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ต่างคนก็อยากรู้นะคะ ทั้งน้องๆพี่ๆนะคะว่าเห็นซอในทำสวนนะคะ
ก็ปลูก
ถ่ายคลิปไปด้วย แล้วก็มีทำงานร้านอาหารด้วย เอาเวลาที่ไหนไปตัดคลิปนะคะ ถึงมีคลิปดีๆให้พวกเราได้ดูนะคะ เวลาที่ซอใช้ตัดคลิปบ่อยที่สุดนั่นก็คือช่วงตอนกลางคืนค่ะทุกคน ร้านอาหารนะคะจะเปิด สิบโมงเช้านะคะ ปิด สามทุ่มค่ะ พอหลังจากปิดร้านนะคะ สามทุ่มนะคะ กว่าจะกินข้าวเคลียร์ร้านเคลียร์อะไรเสร็จก็ราวๆสี่ทุ่มนะคะ ซอก็จะกลับมาอาบน้ำแต่งตัวเตรียมจะเข้านอน แต่ว่าไม่ได้นอนนะคะ เราก็จะตัดคลิปช่วงนั้นเลยค่ะ คลิปไหนนะคะ ตัดง่ายนะคะ ซอก็จะตัดถึงตีหนึ่งพอแล้วก็นอนนะคะ แต่ แต่ว่าถ้าคลิปไหนตัดยากนะคะ ก็จะตัดไปจนถึงตีสองค่ะ แล้วก็ยังไม่เสร็จนะ แล้วก็จะไปต่ออีกวันหนึ่งนะคะ ตอนเช้าก็คือเปิดร้านอาหารก็เปิดร้านอาหาร สิบโมงใช่ไหมคะ มันจะมีช่วงหนึ่งอะค่ะที่เรานั่งรอลูกค้านะคะ ลูกค้ายังไม่เข้ามา ห้า นาที สิบ นาที สอง นาที สาม นาที ถือว่าเป็นเวลาหมดเลยค่ะ ซอก็จะตัดคลิปรอเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นเวลานิดเดียวนะคะ แต่ก็สำคัญมากเพราะว่า ห้า นาที สิบ นาทีนะคะ พอมันทบไปหลายๆรอบนะคะ มันก็กลายเป็นครึ่งชั่วโมงได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะไปตัดอีกรอบนึงนะคะ ก็คือเป็นช่วง break time ค่ะ บ่ายสามโมงถึงห้าโมงนะคะ ช่วงนั้นถ้าซอไม่มีงานสวนนะคะ ไม่มีงานอะไรให้ยุ่ง ซอก็จะเร่งเลยค่ะ เร่งเครื่องเลยนะคะ ก็คือตัดตัดตัดให้เสร็จเลยนะคะ เพื่อที่จะได้จะได้ให้ทันตอนเย็นวันนี้ค่ะ
เพื่อที่
เราจะได้ลงเลยนะคะ ลงคลิปที่ช่อง YouTube เลยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นเวลาตัดคลิปของซอนะคะ
หมดสวนแล้วนะคะ ผักกาดหินหมดแล้ว อันนี้คือเป็นผักอะไรนะฮ่องเต้ค่ะ กวางตุ้งฮ่องเต้น้อยนี่แหละค่ะ อันนี้ของแม่ค่ะ เอาไว้ใส่เมนูไก่ต้มเผ็ดนะคะ อันนี้ของลูกค้า เอาไว้ทำอาหารให้ลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เก็บอันนี้อีกนิดนึง นี่ทุกคนสวยค่ะ งามงามเราจะพามาถอนผักกาดเขียวปลีค่ะ ยอดสั่งซื้อสี่กิโลค่ะทุกคน น่าจะได้อยู่ค่ะสี่กิโลถึงเนาะ ที่จริงมีคนสั่ง คนสั่งเข้ามาเยอะมาก แต่ซอ ซอกะด้วยสายตาไง ซอกะว่าเออ มันจะถึงไหมเนี่ยสี่กิโลก็เลยปิดออเดอร์นะคะ ก็เลยปิดรับออเดอร์ค่ะ ก็เลยแบบว่าเออหมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ บอกลูกค้านะคะ แต่พอมาดูจริงๆนะคะ มาเช็คดู น่าจะได้อยู่นะทุกคน สิบกิโลเลยแหละทุกคนเนี่ย สิบกิโลเลย สิบกิโลก็ได้ลูกค้าสิบคนค่ะ ถอนค่ะ ดึงแล้วก็ถอนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ง่าย ถอนง่ายมากนะคะ ดินมันไม่แข็ง อ่า ดินมันไม่แข็งค่ะ เนี่ยเขียวปีค่ะทุกคน กำลังจะเริ่มเป็นกอค่ะ กำลังจะเริ่มห่อนะคะ ลูกค้ามาขอซื้อแล้วก็ขายไปเลย ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันห่อใช่ไหม เราก็ขายแค่ประมาณสักสองหัวสามหัวค่ะ สามต้นสามสองสามต้นนะคะ ก็จะได้หนึ่งกิโลแล้วค่ะ ราคา อ่า น้ำหนักมันก็จะแบบดีกว่า นี่ก็ไม่ถึงค่ะ ต้องให้เยอะหน่อย กว่าจะถึงหนึ่งกิโล ถอนเอาแต่ต้นใหญ่ๆค่ะ ต้นไหนอวบๆ แล้วก็จะถอนเอานะคะ ก็สังเกตเอาค่ะ นี่ใบไหนใหญ่ๆสูงๆก็ใบ ก็ต้นนั้นละค่ะ อวบนะคะ เราก็จะสังเกตที่ใบเอาค่ะ นี่อันนี้สูง ใบสูง นี่สูงกว่าเพื่อนเลยเนี่ย อันไหนใบใบอยู่เตี้ยๆต่ำๆก็จะต้นไม่ค่อยใหญ่ เราก็ดูนี่เห็นไหมคะ ใบ นะคะ ต้นก็จะสูง นี่อย่างต้นนี้ก็ได้ ดูใบเอา ต้นนี้ก็ได้ จับใบแล้วก็ลูดลงไปข้างล่าง ก็ดึงขึ้นมา นี่ค่ะ 식당 안 바빠요, 엄마?
아, 안 바빠. 안 해도. 이거 절로 가져갈까?
아. 엄마 이렇게 다시 비워요. 물어봐. 음,หอม นี่ค่ะ ผักชีค่ะ ไม่ว่าจะปลูกปีไหนปีไหนนะคะ ก็น่ากินค่ะทุกคนเนาะ สวย ปลูกง่ายด้วย 비싸요, 비싸요. 싸, 싸요.
싸네. 어, 씨앗 비싸.
싸. 어, 씨앗 맞아. 맞아. 씨 하기가요. 엄청 어려워요.
ผักกาดหินค่ะ เห็นแบบนี้คือไม่ใช่หนึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโลค่ะ นี่ สองกำใหญ่ๆนะคะ ถึงจะได้หนึ่งกิโล อันนี้ก็ครึ่งกิโลนะคะ มัดละครึ่งกิโลค่ะ ทุกคน ใหญ่ๆ มันเบาค่ะ มันเบา นี่ สอง สอง สองมัดก็หนึ่งกิโลค่ะ หนึ่งกิโล หนึ่งกิโล สองคู่นะคะ เนาะ คู่ละหนึ่งกิโลสิ แล้วอันนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้ง กวางตุ้งของเรางามงาม งามงาม มัดละครึ่งกิโลเหมือนกัน
<laughs>
พอผักลงถุงเสร็จนะคะ ก็ขนเข้ามาในร้านอาหารค่ะ มาส่องดูก่อนนะคะว่าในร้านยุ่งหรือเปล่า ถามแม่ย่าว่ายุ่งไหม อ่ะ ไม่ยุ่งนะคะ ทุกคน มีลูกค้าสั่งไก่ไว้ไม่กี่ตัวค่ะ มีพี่ชินกับแม่ย่าทำช่วยกันก็พอแล้วนะคะ ส่วนซอกับพี่ชินก็ เอ้ยไม่ใช่ ส่วนซอกับพ่อปู่สิ ก็เอาผักนะคะมาลงในกล่องค่ะ แพ็ครอเลยนะคะ ใส่รายชื่อใส่อะไรรอเลย ตอนบ่ายจะได้ไม่ต้องมานั่งทำอีกค่ะ เราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะ ยอดสั่งซื้อถล่มทลาย แต่ว่าขายได้แค่สิบกล่องเองนะคะ หรือประมาณสิบคนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่อยากกินผักที่สวน แต่ว่าผักไม่พอขายเลยค่ะ ขอให้ทุกคนกินผักอย่างอร่อยนะคะ
ต้นผักแงะบอกปีนี้ ลมทลายขายได้สิบกิโล <laughs> เขาเอามาหลายกิโล นิดเดียว เลยขาย
ชื่อ มะม่วงค่ะทุกคน หวานกรอบนะคะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ มันๆนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำปลาหวานนะจ๊ะ เดี๋ยวไปนั่งกินกับแม่ย่าค่ะ
딸기 있는데. 사연 딸기 먹어요.
ฮะ
딸기.
ไปกิ๊บโอเค
예.
เอามากิน ทำไม
กินอะไร
กินอะไรดีนะกินอะไร อืมเอาไปที่ยากี่อัน พ่อปู่ของชอบพ่อปู่เลยพ่อปู่ชอบมะม่วงอันนี้ มะม่วงอันนี้พ่อปู่ไม่ย่าชอบ แต่ว่าพี่ชินชอบมะม่วงเปรี้ยว จะนั่งหาปะโอโซเซโยอันจะทือเซโยปะ แมงโกทือเซโยปะจี
지금
응.
เด ทุกคนซอหนาวมากเลยค่ะซอก็ว่าทำไมซอรู้สึกหนาวๆจังเลยนะคะทำไมวันนี้หนาวเป็นพิเศษทุกคนดูกางเกงซอมันขาด
엄청 맛. 남편,내 옆에.
แล้วมันก็เลยลมมันเข้ามาค่ะก็เลยแบบโอ้รู้สึกหนาววันนี้
오,
หนาวกว่าปกติเอาสิโอเซเซโย
고마워요.
กางเกงขาด
고생하셨어요.
예.
อันนี้อันนี้นี่มาซิสเตอร์อยู่
이 거, 이거 맛있 어.
โนรันแสก
응, 엄청 맛있어.
อันสีเหลืองยิ่งอร่อย
응? <laughs>
โนรันแสก
다 맛있어.
อืมค่ะมาซิสเตอร์
아줌마 이거 더 달아. 이거 안 삐어.
ช่วยเนี่ย
음, 대박. 맛있지?
난 안 찍고 그냥 먹어요.
อืมพ่อซื้อแขนชนะมาจ๊ะพ่อปู่บอกว่า
음.
ฉันน่ะ กินเลย ฉันไม่ต้อง ฉันไม่ต้องจ้ำซอสพ่อปู่บอกงี้นะ ไม่ต้องใช้ซอส ซอสสื่อฉันไม่กินก็ได้ กินแต่มะม่วงพ่อบอก
왜 찍으면 더 맛있어?
อืมแม่ยาก็บอก จิ้มนิดน้อยอ่ะ อร่อย
음.
고생하 세요
나 했어.
아니, 더 드세요.
아빠 อืม 우리 아빠 하 나 더 오케이 이거 다 먹어.
배 만 옮 기면 돼.
맞죠? 어? 엄마 왜 했어요? 네.
사연 먹고 싶어? 엄마.
아니, 쭉 했어. 아직 있, 지금 있어요?
음, 늦게.
안 늦게?
이거 이제 얼마 없을걸?
진짜 좋아.
음.
나무 주세요. 사연 먹고 싶어요. 뿅!
내 단 사연 먹고 싶어요.
<laughs>
땡 주세요.
응?
내 단.
알 았어.
다음 단
어.
먹고 싶어요. 땡 주세요.
네.
<laughs>
<laughs> 음, 그러면 장아찌 뿅 와요.
안 먹어.
<laughs> 내가 <laughs> 아이고 옷 따뜻 입어. 추워서 안 돼. 응.
한 시간 훨씬 엄마.
응, 괜찮아.
아니다.
아유, 많이 힘들어요.
너무
엄청 많이 떠.
วันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
커피?
응, 따뜻.